ถึงพระเอกหนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับคือผมจะบอกแบบนี้นะฮะว่าคุณณเดชน์เนี่ยเขาก็หล่อเหลาเอาการอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ ถูกต้อง
แต่ตอนนี้โอ้โหต้องบอกว่าความหล่อเนี่ยเพิ่มขึ้นดีกรีหลายสิบเท่าทวีคูณเลยฮะคุณณเดชน์เนี่ยเขาก็ผอมลงอย่างเห็นได้ชัดนะฮะหุ่น firm มากขึ้นที่สาวๆกรี๊ดกันอย่างบ้าคลั่งตอนนี้ก็คือซิกแพคของพระเอกคนนี้ครับเดี๋ยวเราจะมีภาพมาให้ดูกันโอ้โห ให้ตายเถอะเจ้าพระคุณลุนช่อง อย่างกับลูกระนาดฮะ
เหมือนน้าเน็กเลย
อืม อย่าไปเทียบกับเขาฮะคือก่อนหน้านี้ถ้าจะจำกันได้นะครับว่าคุณณเดชน์เนี่ยก็มีการอวบขึ้นมานิดนึงจนคนทักเยอะเหลือเกินฮะล่าสุดนี่ก็มีการไปรีดไขมันออกฮะแล้วก็กล้ามเนื้อล้วนๆหกก้อนหกห่อซิกแพคกันเลยทีเดียวน้ำหนักเนี่ยลดลงมาแปดกิโลกรัมครับเจ้าตัวบอกว่าโอ้โหกว่าจะลดได้ขนาดนี้เนี่ยต้องออกกำลังกายแบบจริงจังมากออกกำลังกายกันสามเดือนติดเลยฮะ มีคนก็แซวว่ามีภาพออกมาแบบนี้เนี่ยอยากโชว์ของหรือเปล่าผมว่าเป็นผมผมก็อยากโชว์นะฮะแต่เจ้าตัวเนี่ยยืนยันว่าโอ้ยไม่ได้อยากจะโชว์เลยไอ้ภาพที่เห็นเนี่ยคนอื่นเนี่ยอัพขึ้นทั้งนั้น เรียกว่าคือเจ้าตัวยังบอกนะครับว่าซิกแพคของตัวเองเนี่ยยังสวยไม่พอนะฮะอยากจะพัฒนาให้สวยยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ พอถามว่า firm ขนาดนี้แล้วเนี่ยจะมีการถ่ายแฟชั่นแบบถอดเสื้อบ้างไหม
ค่ะ
อือหือณเดชน์เนี่ยก็ดับฝันสาวๆเลยฮะบอกว่าไม่มีแน่นอนนะฮะถ้าจะได้เห็นเนี่ยก็คงจะเป็นฉากถอดเสื้อในละครเท่านั้นเพราะนั้นผู้จ้างผู้จัดนะฮะถ้าเกิดมีงานละครของณเดชน์นะฮะเอะอะให้ถอดเสื้ออย่างเดียวเลยแล้วกัน
ค่ะ
เรตติ้งดีแน่นอน
ไปฟังเสียงณเดชน์ดูครับ
เล่นฟิตเนสก็เลยถอดเสื้อกันเล่นเพราะว่าน้องก็มีแต่ผู้ชายด้วยกันนะฮะแล้วก็ แล้วก็เลยแบบว่า ก็ไม่คิดว่าพี่โอโตจะไปลงหรอกครับแต่ว่าแต่ก็ขอบคุณมากที่เขียนดีๆอะไรเงี้ยนะจริงๆก็ยังไม่ไม่ค่อยมีอะไรนะครับแต่ถามว่ามันก็ค่อยๆกำลังพัฒนาอยู่อะไรเงี้ยฮะมันก็รู้สึก ดีนะครับที่ที่เราได้เหมือนกับเราก็สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับตัวเองไปเรื่อยๆครับผมก็คือพูดง่ายๆว่าจะไม่กลับไปเป็นเหมือนแต่ก่อนแล้วแหละนะคือคือจะไม่จะไม่ได้ปล่อยตัวจะไม่อะไรก็คือจะให้เวลากับรูปร่างของตัวเองด้วยเป็นสำคัญด้วยอะไรเงี้ย ควบคุมอาหารบ้างในบางครั้งอะไรเงี้ยก็ถือว่าเต็มที่เต็มที่ก็มันมีผลกับงานเอ่อมันเขาเรียกว่าอะไรมันมันสร้างโอกาสในเรื่องของงานเราให้ให้มันกว้างขึ้นนะครับอย่างเช่นงานละครก็ได้ได้มีอะไรที่ได้ได้เล่นได้ได้แสดงได้เพิ่มเติมงานโฆษณาเอ่ยงานต่างๆที่มันเข้ามามันก็มีอะไรที่หลากหลายมากขึ้นหลังจากที่ได้ ตัดพุงอันนั้นออกไปอะไรเงี้ย ถ้าเป็นถ่ายชุดว่ายน้ำคงไม่มีนะครับแต่ว่าแต่ว่าถ้าเป็นงานในในงานละครเงี้ยก็คงจะมีถอดเสื้อบ้างในบางครั้งอะไรเงี้ย
อ่าก็เป็นอันว่าสาวๆนะฮะถ้าเกิดอยากจะเห็นแฟชั่นว่าวิวจากผู้ชายคนนี้แล้วก็ต้องดูละครเท่านั้นนะฮะ
ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าซิกแพคนี่ถือว่าเป็น option สำคัญของผู้ชายยุคนี้เลย
ค่ะ
โค้ชนะฮะถ้าคุณโตศักดิ์สิทธิ์เขาจะมีซิกแพคขึ้นมาบ้างคุณจะเห็นดีเห็นงามไหมฮะ
ค่ะ ดีสิคะดี
ดีนะฮะ
ดีค่ะ
ดีนะฮะโอ้เล่นเล่นเป็นโนแบบล่ำๆเลยนะตั้ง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 อะไรประมาณนี้เลย
ดี อืม
มาเรื่อง